ถ้าผ่านประตูนี้เข้ามาก็จะเข้าสู่โลกของ Once Farm แล้วนะครับ เชิญเลยครับ จะเรียกว่า renovate มันก็คงไม่ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ว่าทำมันใหม่ให้มันเขาเรียกว่าให้มันอยู่ได้ หลังจากที่ไม่ได้อยู่มา สิบ กว่าปี สิบห้า ปีอ่ะ เขาเรียกบ้านมันเก่าเอ่อเราก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าส่วนสำคัญตอนนี้ที่คิดว่ายังไม่ได้ทำเลยนะ ก็คือน่าจะเป็นหลังคา เพราะว่ามันเก่ามากแล้ว มันเกือบ สามสิบ ปีที่ยังไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไรเลย ด้วยอาชีพที่ทำมาว่าเป็นคนออกแบบคนดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องพยายามหาสิ่งที่มันคิดว่าต้องลงตัว อ่า เป็นตัวตนของของตัวเองจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย พอดูไปดูมาก็รู้สึกว่ามาเจอยี่ห้อที่คิดว่ามันใช่เลย ตอบตอบโจทย์เราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็น่าจะเป็นพรีม่าแหละ ด้วยกระเบื้องที่คิดว่ามัน มีสีมีดีไซน์ ความลงตัวของลอนอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเหมาะกับบ้านสวน อ่า เหมาะความเป็นธรรมชาติของที่นี่
S C G Passion for Better.